ฝากไว้ในวันนี้ว่าขอให้ญาติโยมระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ต่อแต่นี้ไปเราจะได้เผชิญกับสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงเอาละตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เวลานี้เป็นต้นไปเนี่ย เดี๋ยวโยมคอยดูโลกมันจะเป็นยังไงอาตมาบอกได้แค่ว่าดินไม่ปกติน้ำไม่ปกติลมไม่ปกติไฟไม่ปกติ ธาตุในโลกไม่ปกติแล้ว อยู่ๆมาอย่างน้ำเนี่ยเพิ่งท่วมไปน้ำผุดจากดินท่วมไปโน่นอำเภอเวียงแหงนั่นไปดูดิ เออท่วมไปแล้ว บ้านคนไม่รู้แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าไล่น้ำมันออกมาคนเดียวนี่ไง เออแปลกประหลาดดี นี่แหละไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า สิ่งในโลก เมื่อสิ่งนี้ไม่เท่ากับสิ่งนี้คือความดีกับความชั่วเนี่ย ความชั่วมากมืดมากคนจิตใจห่างศีลคนจิตใจห่างธรรมความดีก็หายไป เพราะนั้น สิ่งนี้มันไม่เท่ากันโลกมันจึงกำลังจัดระเบียบของมันอยู่ เพราะนั้นขอให้ <coughs> ญาติโยมทุกคนเนี่ยระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นรัตนะที่พึ่ง รัตนปณีตังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชัยมังคลัง รัตนะอันปณีตคือพระพุทธรัตนะปณีตคือพระธรรมรัตนะปณีตอันคือพระสงฆ์